สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะทำเมนูซุปมะเขือค่ะพี่น้อง เสียบพริกจ้ะ เสียบพริกไปไปจี้ไฟก่อนจ้ะ ซุปมะเขือหรือลาบมะเขือจ้ะพี่น้อง เสียบพริกสด ไปจี่ไฟก่อน ค่อยสิหอมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาไปจี่ไฟ เอาไปจี่ไฟก่อนครบแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง พริก พริกที่จี่แล้วจ้ะ นี่มะเขือที่เราต้มแล้ว พริกแหลกแล้ว เอามะเขือลงไปตำเลย อาหารอีสานจ้ะพี่น้อง อาหารอีสาน อาหารบ้านๆ นี่จ้ะตำ ตำเรียบร้อย ตำเรียบร้อย ซอยหอมจ้ะ ซอยหอม หอมรวม นี่จ้ะพี่น้อง เป็นหอมรวม
สวัสดีครับ
หอมรวม
ทำนาทำนาทำนาก่อน
นี่ปรุงจ้ะพี่น้อง
นา
ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แล้วแต่มักเด้อจ้ะ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ ใส่ชูรสเยอะๆจะได้อร่อยอร่อย ใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อย ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง น้ำปลา ใส่ชูรส ชูรสก็ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่หลายๆ จะได้แซ่บแซ่บ ใส่ข้าวคั่วน้ำจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ มักใส่หลายก็ได้จ้ะ ช้อนครึ่ง ข้าวหอมใส่ลงไป หอมรวม ซิมกัน อาหารรสเด็ดซุปมะเขือ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาให้ชม เอาหอมผักชีโรยหน้า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือ รสเด็ด เอิ้นลาบก็ได้จ้ะ ลาบมะเขือ ซุปมะเขือค่ะ มีผักสดที่กินแก้มค่ะ ผักสดสด อันนี้ผักตามรั้วบ้านเรากินกับจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องได้ซื้อค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อม พร้อมเสิร์ฟค่ะ สองอย่าง มาทานด้วยกันค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ด้วยค่ะ ฝากช่องด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ